ชาติที่แล้วสมชายมนกลมและสมหญิงเป็นพี่น้องกันแต่พวกเขากินข้าวเยอะมากจนแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวจนต้องไล่ออกจากบ้าน
นี่ลูก อะไรเหรอครับ ลูกกินข้าวเยอะมากเลย
ทำไมล่ะครับ
ไม่ใช่แล้วทำไมคะ
แม่จะให้เงินพวกลูกคนละหนึ่งพันจริงเหรอครับแม่
โคตรเยอะเลย
แม่จะให้เงินพวกลูกคนละหนึ่งพันไปสร้างชีวิตใหม่
ฮะ ใช้ชีวิตใหม่เหรอ
ใช่แล้ว ลูกกินข้าวเยอะมากจนตอนนี้แม่แทบไม่เหลือตังค์แล้ว แม่จะให้ลูกไปใช้ชีวิตใหม่กันเอง
จะได้ไปใช้ชีวิตคนเดียวแล้วจะได้ไม่มีใครห้ามมาตอนเล่นเกม
ฉะนั้นเอาเงินไป ออกไปได้แล้ว
ก็ได้ค่ะ
จะได้ไปแล้วเว้ย
แล้วนะครับ เออไปเลย
เอาตรงนี้แหละ
ไปเลย
เราจะสร้างบ้านยังไงดีอ่ะ
สร้างบ้านของแต่ละคนไปเลยไม่ต้องสนใจกันอันไปแล้วนะ
ฉันไปแล้วนะ
ทำบ้านแบบไหนดีนะรู้แล้ว
พี่พี่
มีอะไรน้อง
มาติดต่อซื้อวัสดุไปสร้างบ้าน
น้องเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปสร้างบ้านสิ
จะเอาอะไรล่ะ
ไปถูกที่สุด
ไม้ห้าร้อยบาท
มีถูกกว่านั้นไหมพี่
ฮะเอาถูกกว่านั้นเหรอ
ใช่พี่
โทรไปหาผู้จัดการก่อน ผู้จัดการครับมีอะไรถูกกว่าไม้ไหมมีนะถามทำไมเหรอ มีน้องคนนึงอ่ะเขาอยากได้อันที่ถูกกว่าไม้ เอาไปทำอะไร เอาไปสร้างบ้าน อืม อันที่ถูกกว่าไม้มันโคลนนะ เออน้องผู้จัดการบอกว่ามันคือโคลน
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาท
งั้นเอาสี่กิโลครับ
น้องเขาเอาสี่กิโลท่านได้เลยเดี๋ยวจะส่งไปให้ น้องหน่อยนะพัสดุมันกำลังจะมาส่งแล้ว
โอเคพี่
พี่พี่
มีอะไรน้อง
หนูมาซื้อวัสดุไปสร้างบ้านค่ะ
อีกแล้วเหรอน้องจะเอาอะไรล่ะ
อะไรแพงที่สุดคะ
เป็นเหล็กน่ะ
มีถูกกว่าเหล็กไหมคะ
เป็นอิฐ
ถูกกว่าอิฐ
เป็นไม้
ไม้กี่บาท
ห้าร้อย
โอเคค่ะเอาไม้สามท่อน
ได้เลยครับ เดี๋ยวพัสดุจะมาส่งอีกแป๊บเดียว
โอเคค่ะ
สมหญิงที่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มารอพัสดุ
ผู้ซื้อบริษัทนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วพัสดุมาแล้วโอ้ได้เยอะเลย
โคตรเหนียวชะมัดเลย
น้องไหนเงินนี่ค่ะพี่
เอาไปเลยโคตรเยอะ
กลับดีกว่าจะไปแล้วนะ
แย่โคลนขายวัสดุสำหรับสร้างบ้าน
พี่พี่
อะไรเหรอน้อง
พี่ขายวัสดุสำหรับสร้างบ้านใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
พี่มีอะไรขายบ้าง
มีแต่อิฐกับปูน
งั้นผมเอาทั้งสองอย่างเลย
อย่างละห้าร้อย
นี่ครับ
ปูนกับอิฐไปเลย
โคตรหนัก
จากนั้นทุกคนก็กลับมาที่ที่จะสร้างบ้านแล้วพวกเขาก็เริ่มลงมือสร้างได้ที่สร้างบ้านเสร็จคือมนกลม
เสร็จสักทีเข้าบ้านดีกว่า
นี่ทำจากโคลนเนี่ยนะ
คนที่สองที่สร้างบ้านเสร็จคือสมหญิงใช่สักทีจะได้เข้าบ้านไปนอนแล้ว
โคตรเร็วเลย
และคนที่สามที่สร้างบ้านเสร็จก็คือสมชาย
เสร็จแล้วโว้ย
จากนั้นผ่านไปสิบห้านาที
แถวนี้มีบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยนี่แหละเป็นโอกาสที่ดีที่ฉันจะได้ขโมยเอาบ้านหลังแรกนี่แหละเป็นบ้านอิฐน่าจะมีเงินก๊อกก๊อกก๊อก
นั่นใครน่ะ
ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ไม่
ฉันบอกขอเข้าไปหน่อย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่
เลือถีบประตูเข้าไปแล้วนะ
แน่จริงก็ถีบสิ
สามสอง
ประตูพังได้ไง
ฉันเข้าไปได้แล้ว
นี่นายเข้ามาทำไมเนี่ย
เป็นแค่เด็กเองเหรอ แบบนี้ก็หวานหมูแล้วสิ เอาเงินมาให้หมดซะ
ผมไม่มีเงินแล้วผมเอาเงินไปสร้างบ้านนี้หมดแล้ว
ฉันไม่เชื่อ เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
ก็บอกแล้วว่าผมไม่มี
ถ้าไม่มีฉันจะฆ่าแกแล้วนะ
ไม่มีเงินจริงๆ
นั่นเสียงสูง หน้าแกจะทำอะไร
มีฉันขอไปอยู่ด้วยนะ
ได้สิ
อะไรนะคุณโจร
เฮ้ยจะไปไหน วิ่งเร็วจริงๆ
ขอบคุณนะที่ให้เข้ามาน่ะทำไมมันดูเล็กขนาดนี้ล่ะเนี่ย
หลังจากฉันทำบ้านเสร็จฉันก็สั่งของมากินเพียบเลยล่ะแล้วนายจะมาบ้านฉันทำไมเหรอ
เออใช่มีคนประหลาดมาเคาะประตูบ้านฉันแล้วก็พังประตูเข้ามาน่ะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ฉันคิดว่าไม่เป็นไรแล้วแหละเพราะมันไม่น่ารู้ว่าฉันมาแอบอยู่ในนี้
ก๊อกก๊อกก๊อก
ใครเคาะประตูน่ะ
ไอ้นั่นหรือเปล่า
เปิดประตูให้หน่อย
นายเป็นใคร
อืมเดลิเวอรี่
จริงเหรอฉันเพิ่งสั่งของไปพอดีเลย ให้เปิดประตูก่อนนะ นี่แกเป็นใครเนี่ย
โดนหลอกแล้วตายซะเถอะ
สมชายรีบไปล็อกประตูเร็ว
ทำไมเหรอ
คนข้างนอกมันขู่จะฆ่าฉัน
โอเค เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
ทำไงดีอะ
ฉันโทรหามนกลมก่อน
ไอ้โทรมาทำไมเนี่ยฉันลงแรงอยู่
เออคือว่า
ต้องมาพูดแล้วฉันจะวางสายแล้ว ตืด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 
มนกลมวางสายไปแล้ว
พวกเราทำยังไงดี
สวัสดีเด็กน้อย
ไปก่อนนะสมชาย
อย่าพึ่ง
ส่งเงินมาซะ นี่ฉันช้าหรือว่ามันเร็วกว่าวะเนี่ย ตายไปดิตายไปดิเออ
กลม
คุณตาย มาขอจังหวะทำไมเนี่ย คนกำลังเล่นเกมอยู่
มีคนบ้าที่ไหนไม่รู้มาบุกบ้านพวกเรา
จริงๆนะ
ฉันไม่เชื่อหรอก ก๊อกก๊อกก๊อก ใครน่ะ
เปิดประตูนะนั่นคนบ้า
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
เออฉันสงสัยอย่างหนึ่ง
อะไร
ทำไมบ้านโคลนมันหน้าตาแบบนี้เนี่ย
จริงด้วย
เฮ้ยคนบ้า ตายซะเจ้าเด็กน้อย ตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ยฉันเจ็บนะ เอากระบองมาเลย เอาของฉันไปทำไมน่ะ อุ้ยอ้ายอ้า
อ่ะนั่นเสียงอะไรน่ะ
ฉันจะตายแล้วไอ้คนบ้านั่นน่ะ
นายทำได้จริงๆเหรอ
ใช่สิ เวลาเล่นเกมออกไปได้แล้ว
ขอบคุณมากนะ ที่สอนให้รู้ว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้า จบ